ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเฉลยแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ แบบฝึกหัด 2.2 หน้าที่ 22 แล้วก็ 23 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อ 1 ใหญ่ให้หาผลบวกเนาะ ข้อ 1 7 2 0 5 6 2บวกเลย การบวกต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ พอดีของเราเขาใส่ตารางมาให้แล้วนะ หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงหลักสิบนะคะ ตั้งหลักให้ตรงนั่นแหละเนาะ การบวกก็บวกเลขจากขวามาซ้ายนะคะ2บวก5เป็น7 6บวก3ได้9 5บวก1ได้6 0บวก6ได้6 2บวก4เป็น6 7ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยนะคะ ก็ได้7ต่อไปข้อที่2ค่ะ3บวก4ได้7 7บวก1เป็น8 6บวก1ได้7 2บวก4ได้6 8บวก0ก็ได้8 4บวก3ได้7 2บวก1ได้3นะคะ อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าเขาใส่ตารางใส่ช่องมาให้เนาะ ต่อไป ข้อที่3 3บวก5เป็น8 0บวก9ได้9 1บวก7ได้8 2บวก4ได้6 6บวก6ได้12ใส่2ทดหน้า1 3 4 5ได้5นะคะ ต่อไป5บวก7ได้12ใส่2ทดหน้า1 6บวก1ก็ได้7ต่อไป ข้อที่4ค่ะ6บวก2เป็น8 8บวก3ได้11ทดหน้า1 3บวก2ได้5บวกอีก1ได้6 1บวก4ได้5 8บวก5ได้13 7 8 9 5บวก6ได้11ใส่1ทดหน้า1 9บวก1เราเอาจับคู่10ก่อนเลยนะคะนี่9บวก1ได้10 10บวก2ได้12นะคะ3บวก1ก็ได้4ต่อไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5 4บวก8ได้12 9บวก6ได้15บวกอีก1ได้16 7บวก3ได้10บวกอีก1ได้11 5บวก1ก็ได้6บวกอีก0ก็ได้6เหมือนเดิม5 3บวก2ได้5 0บวก7ได้7 7บวก4ได้11ใส่1ทดหน้า1 6บวก7บวก1บวก1ก็6 7 8นะคะตอบ8 1 7 5 6 1 6 2ต่อไป หน้าที่22ข้อที่6 2บวก7ได้9 9บวก2เป็น11 8บวก1ได้9 5บวก3ได้8 7บวก8ได้15 2บวก2เป็น4บวกอีก1เป็น5 3บวก6ได้9 8บวก3เป็น11 4บวก1ได้5นะคะตอบ519 558 919นะคะ ต่อไปข้อที่2ใหญ่นะคะจงแสดงวิธีการหาผลบวกนะ ข้อ1เลย 32,456 บวกกับ 436,235 เนาะถ้าเป็นการบวกนะคะบางคนบอกครูขาเอาตัวที่มากตั้งได้ไหมได้นะคะตัวตั้งสลับกันได้เนาะแต่ตอนนี้คือคุณครูจะเอา 32,456 เป็นตัวตั้งเพราะโจทย์มันกำหนดมาแบบนี้นะจะไม่เปลี่ยนนะคะ 32,456 บวกกับ หลักหน่วยให้ตรงกันหลัก10ก็ตรงกันนะคะ2 6 3 4อย่าลืมขีดเส้นใต้นะลูกนะ ข้อนี้หลักการเดิมค่ะบวกจากขวาไปซ้ายเนาะ6บวก5ได้11ใส่1ทดหน้า1 5บวก3เป็น8บวกอีก1ได้9 4บวก2ได้6 2บวก6เป็น8 3บวก3ได้6 4ดึงลงมานะคะข้อนี้ตอบ 468,691ต่อไปข้อที่2ค่ะ2 9 4 2 5 4บวกกับ5 0 2 1 2 3พอดีเป็นหลักแสนเท่ากันนะคะตั้งตรงกันพอดีเลยเนาะ ขีดเส้นใต้ของหนูใช้ดินสอก็ใช้สีเดียวกันไปเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องเว้นบรรทัดแบบข้อ2นั่นแหละเนาะพอดีข้อ1ครูเว้นไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะ หลักการบวกก็เหมือนเดิมค่ะหลักจากทางขวามาทางซ้ายเนาะ4บวก3เป็น7 5บวก2ได้7 2บวก1เป็น3 4บวก2ได้6 9บวก0ได้9 2บวก5ได้7ข้อนี้ก็เลยตอบ 796,377 นะคะ 796,377 ต่อไปข้อที่3ค่ะหลักล้านกับหลักแสนเนาะตัวตั้งก็คือเป็นล้านใช่ไหมคะ2 4 6 2 7 9 3บวกกับ เขียนทาง นี้ก่อนดีกว่าเนาะ 3บวก9เป็น12ใส่2ทดหน้า1 9บวก4ได้13บวกอีก1เป็น14นะคะ7 8 9 7 9 8บวก4เป็น12ใส่2ทดหน้า1 2บวก1ได้3นะคะข้อนี้ตอบ 3,297,942 นะ 3297942 3297942 นะคะข้อต่อไปข้อที่4ค่ะ23ล้านบวกกับ7ล้านตั้งเหมือนเดิมเลย23โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ2 3 8 6 3 8 5 4บวก7ล้านเนาะ7ล้านก็ต้องเป็นหลักล้านนะคะตั้งหลักให้ตรง ใครกลัวไม่ตรงก็ เขียนจากขวามาซ้ายนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย4บวก2ได้6 5บวก7ได้12ใส่2ทดหน้า1 8บวก1ได้9 3บวก8เป็น11ใส่1ทดหน้า1 6บวก5เป็น11บวก1ได้12ทดหน้า1 8บวก6ได้14บวก1เป็น15ได้11ได้3นะคะตอบ315 219 26นะคะ3 1 5 2 1 9 2 6เสร็จแล้วค่ะข้อนี้บวกกันได้31ล้านนะคะ521,926ต่อไปข้อที่5ค่ะข้อที่5 17ล้านบวกกับ138ล้านนะคะ1 7 5 4 6 3 2 6บวก เขียนหลักอย่างนี้ดีกว่าเนาะจากขวามาซ้ายจะได้ตรงกันนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย6บวก9ได้5นะคะ6 7 8 9 7บวก3ได้10 6 7 8 7 10 7บวก8ได้15บวก1 1เป็น16 3 4 5ตอบ156078095นะคะ156078095 ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 100 กว่าล้านบวกกับ 300 กว่าล้านนะคะ หลักมันเหมือนกันอยู่แล้วเนาะ หลักร้อยล้านนะคะ ตั้งไปเลย 1 6 4 6 2 3 8 1 2 บวกกับ 3 5 2 7 6 2 8 9 3 2บวก3ได้ 5 9บวก1ได้ 10 ทดหน้า 1 8บวก8ได้ 16 เป็น 17 5 6 6 7 8 6บวก7ได้ 13 ใส่ 3 ทดหน้า 1 6 7 6บวก5ได้ 11 3บวก1บวก1ก็ได้ 5 นะคะ ตอบ 5 1 7 3 8 6 7 0 5 5 อ๋อลืม 5 1 7 3 8 6 7 0 5 517,386,705 นะคะ จบแล้วค่ะ เฉลยแบบฝึกหัด 2.2 นะคะ หน้า 22 และ 23 พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ สนับสนุนการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณค่ะ